พระเจ้าไม่ได้อยู่ ที่ใดที่หนึ่งหรอก ใจเราระลึกถึงก็ถึงที่นั้นเลย อย่างคนชอบมาชวนหลวงพ่อไปอินเดีย ไปไหว้สังเวชนียสถานก็ดีเหมือนกันแหละ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไปก็ดี ไปไหว้แล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะเวลาตายไม่ไปอบาย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ไปสังเวชนียสถานไม่ไปอบายไม่ใช่ ตอนตายต้องระลึกได้ สำหรับเรานักปฏิบัติกัน พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่อินเดียนะ พระพุทธเจ้าอยู่กับเราที่เอง ใจของเรามีคุณภาพพอเราก็จะเห็นพระพุทธเจ้า ท่านอยู่โดยพระคุณ คุณของท่านยังไม่เคยหายไปไหนนะ ใจเรา มีคุณธรรมพอเราก็สัมผัสกับท่าน เหมือนเราอยู่กับท่านทั้งวันทั้งคืนนะ เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่ไม่ใช่ว้าเหวเดียวดายอะไรอย่างที่คนในโลกเขาเป็นหรอก หลวงพ่อไปเจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง เจอท่านก็ถามหลวงพ่อเลยว่าเห็นพระพุทธเจ้ากับจิตเป็นอันเดียวกันไหม ก็คุยธรรมะกับท่านนะ พระพุทธเจ้ากับจิตนั้นเป็นอันเดียวกัน เป็นอันเดียวกันได้ยังไงจิตใจของเรากับพระพุทธเจ้า จิตใจเรามันผู้ร้ายชัดๆนะ พระพุทธเจ้านั้นทรงพระคุณ มี พระกรุณาธิคุณอุตส่าห์ประกาศธรรมะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ท่านจะประกาศธรรมะ กว่าท่านจะค้นพบธรรมะมาก็ยากนะต้องมีปัญญาธิคุณมหาศาลถึงจะค้นพบ วิธีปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ได้ พอท่านค้นพบมีปัญญาค้นพบทางของธรรมะแล้วท่านก็เข้าถึงความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์แล้วก็มีความกรุณา เผื่อแผ่ให้พวกเราด้วยให้คนรุ่นหลังด้วยนะ คนอื่นๆด้วย เทวดาพรหมอะไรพวกนี้ ศึกษาธรรมะกันกว้างขวาง ไม่มีสาวกคนไหนหรอกที่มีคุณธรรมเสมอกับพระพุทธเจ้า มีอันเดียว ที่เท่ากับพระพุทธเจ้า คือความบริสุทธิ์ของจิต ส่วนปัญญานั้นเทียบไม่ได้กับพระพุทธเจ้าหรอก ความรู้ของสาวกนั้นเล็กน้อยมากเลย ถ้าความรู้ของพระพุทธเจ้า เหมือนพระอาทิตย์นะ ความรู้ของสาวกนะเหมือนโคมไฟเท่านั้นเอง ความกรุณาของพระพุทธเจ้าก็เยอะ ความกรุณาของสาวกไม่มากเท่า ไม่ขวนขวายเหมือนที่พระพุทธเจ้าทำ แต่ความบริสุทธิ์นั้นเป็นอันเดียวกัน งั้นถ้าเราภาวนานะจิตใจเราเข้าถึงความบริสุทธิ์ เราระลึกถึงพระพุทธเจ้า เราจะรู้สึกเลยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะเป็นอันเดียวกันด้วยความบริสุทธิ์ เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่มีการแบ่งแยกเลยการแบ่งแยกนั้นแบ่งแยกโดยสมมุติ พอให้เข้าใจ การทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน พวกเราจะได้ชื่อว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าหรือไม่อยู่ที่ว่า เราได้เห็นธรรมตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่เราได้เป็นพระโสดาบัน เมื่อนั้นเราพูดได้เต็มที่แล้วว่าเราเป็นลูกของท่าน ถึงท่านจะมีชีวิตอยู่นะ ท่านก็เรียกคนที่ได้โสดาบันขึ้นไปว่าลูกของท่าน อย่างท่านพูดถึงนางวิสาขานี่ก็ลูกสาวท่าน อนาถบิณฑิกะก็ลูกท่าน พระสาวกทั้งหลายก็เป็นลูกท่าน พวกเรา ก็มีโอกาสเป็นลูกพระพุทธเจ้าทุกคนแหละ ถ้าเราเชื่อพ่อของเรา เดินตามที่ท่านบอก ทุกวันต้องสำรวจใจตัวเอง กิเลสอะไรยังไม่ละกุศลอะไรยังไม่เจริญก็พัฒนามันไปเรื่อย ไม่ท้อถอย ไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อนด้วยนะไม่ท้อถอยด้วย ทำให้สม่ำเสมอ ทุกวันต้องปฏิบัติ ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถหลอมรวมชีวิตเรากับการปฏิบัติธรรมเข้าด้วยกันได้นะ เราจะพบว่าธรรมะอยู่ไม่ไกลเราเลย ถ้าเมื่อไหร่เรายังแยกชีวิตกับการปฏิบัติเป็นสองส่วน ธรรมะยังอยู่ไกลเรา อย่างถ้าเรารู้สึกว่าเอาละตอนนี้เป็นเวลาปฏิบัติแล้ว มานั่งสมาธิมาเดินจงกรม1 ชั่วโมง พอหมดเวลาแล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้ว ถ้าเรายังรู้สึกอย่างนี้อยู่ โอกาสที่เราจะเข้าถึงธรรมะเป็นลูกพระพุทธเจ้ายังไกล ถึงไปบวชมาก็ไม่เป็นหรอกนะ อย่างพระมาบวชไม่เป็นลูกพระพุทธเจ้าจริงเป็นโดยสมมุติหรอก ฆราวาสถ้าเข้าถึงธรรมก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าได้นะ งั้นเราเดินตามที่ท่านสอนนะ เดินอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญา ศีลเรายังบกพร่องอยู่ มีความชั่วยังไม่ได้ละ ยังทำผิดศีลอยู่ก็ตั้งใจงดเว้นไป มีจิตที่ฟุ้งซ่านเป็นความชั่ว ฝึกจิตฝึกใจให้ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว จิตที่ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวก็ล้างความชั่วไปคือล้างความฟุ้งซ่านไป เกิดกุศลคือเกิดสมาธิที่ดีขึ้นสมาธิที่เลวมีนะเกิดกับจิตอกุศลได้ เรายังไม่รู้ความจริงยังโง่อยู่ ไม่รู้ความจริงของธาตุของขันธ์มีอวิชชา นี่ยังมีความชั่วที่จะต้องล้างต่ออีก เราก็มาเจริญกุศลคือมาเจริญปัญญา ล้างความไม่รู้ของเราไป งั้นงานฟังแล้วเหมือนมีสองอันนะ งานล้างความชั่วกับงานสร้างความดี ลงมือปฏิบัติแล้วมันอันเดียวกันเลย ละชั่วได้มันก็ดีเมื่อนั้นแหละ ดีเมื่อไหร่จิตก็ผ่องแผ้วเมื่อนั้นแหละ อย่างวันโอปาทปาติโมกข์ ท่านสอนหลักการปฏิบัติไว้3ขั้นตอน ไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตให้ผ่องแผ้ว สำหรับนักปฏิบัติแล้วมันคือเรื่องเดียวกัน ถ้าเมื่อไหร่ละชั่วได้มันก็ดีเมื่อนั้นแหละเมื่อไหร่ดีเมื่อนั้นก็ผ่องแผ้วนั่นแหละ ก็ค่อยๆละความชั่วไปสำรวจดูนะ ความชั่วอะไรยังไม่ละก็ละเสียตั้งใจงดเว้นไปบาปอกุศล ทางกายทางวาจาเราตั้งใจงดเว้นบาปอกุศลทางกายทางวาจาคือเรามีศีลแล้ว ต่อไปก็มาฝึกจิตฝึกใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ฟุ้งซ่านไปก็มีสมาธิขึ้นมา ถัดจากนั้นมาฝึกเจริญปัญญา ตัวนี้แหละเป็นเรื่องเฉพาะของพระพุทธศาสนา การทำทานการถือศีลการนั่งสมาธิศาสนาอื่นก็มี อย่างอิสลาม ถึงปีคนที่มีรายได้มีกำลังพอ ต้องสกาดคือเสียสละนะ ทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้กับสังคมส่วนกลางนี่เขาก็ทำทานของเขา วันวันหนึ่งเขาต้องละหมาด5 ครั้งนั่นคือการทำสมาธิ เป็นเทวตานุสติคิดถึงพระเจ้าของเขาก็ดีของเขา เนี่ยการทำทานการรักษาศีลการทำสมาธิอะไรนี่ มันมีทั่วๆไป ส่วนการเจริญปัญญาล้างความไม่รู้ความโง่ความเขลาในจิตใจนี่ มีแต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้านะถ้าเราทำให้ถึงพร้อมนะท่านบอกทำกุศลให้ถึงพร้อม ไม่ใช่แค่ทำทานไม่ใช่แค่รักษาศีลไม่ใช่แค่นั่งสมาธิแค่นั้นยังไม่ถึงพร้อม ต้องเจริญปัญญาด้วย เจริญปัญญาอย่างเดียวไม่มีทำทานรักษาศีลไม่ทำสมาธิก็ไม่เรียกว่ากุศลถึงพร้อมอีกนะ งั้นพยายามสำรวจตัวเอง อกุศลใดยังไม่ละก็ละเสียกุศลใดยังไม่เจริญก็ทำเสีย โดยเฉพาะการเจริญปัญญานะเป็นโอกาสที่หาได้ยากในสังสารวัฏ นานๆพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นสักพระองค์หนึ่งนะ แล้วช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าเกิดเนี่ย บางพระองค์นะ สอนคนได้ generation เดียว generation เดียวกับพระองค์นั่นแหละ ไม่สอนข้าม generation เลยนะไปไม่รอดเลย อย่างพระพุทธเจ้า พระวิปัสสี พระสิขีพระเวสสภู ใครจำท่านได้บ้าง อย่างนั้นก็จำชื่อได้ก็ยังดี พระวิปัสสีเมื่อ91 กัปก่อน พระสิขีพระเวสสภูเมื่อ31 กัปก่อน ทั้งสามพระองค์เนี้ย เมื่อท่านปรินิพพานนะแล้วก็สาวกรุ่นที่ท่านสอนเอาไว้หมดนะก็ศาสนาหมดไปเลย งั้นศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ยืนยาวอะไรเป็นศาสนาที่อยู่ยากมากเลย เป็นศาสนาที่ฝืนกิเลส สอนให้ช่วยตัวเองคนไม่อยากช่วยตัวเองอยากให้คนอื่นช่วย สอนให้ลดละกิเลสคนชอบกิเลสชอบกามหลงโลก งั้นศาสนาพุทธอยู่ไม่นาน แต่พระพุทธเจ้าถัดมานะ พระกกุสันทะพระโกนาคมนะพระกัสสปะแล้วพระพุทธเจ้าของเรานี่ ถือว่าอยู่นานอยู่มาหลายรุ่นนะสืบทอดกันมาเรื่อยๆหลายรุ่น มีเพี้ยนมีอะไรก็แทรกๆอยู่ในศาสนาพุทธนี่แหละ ถ้าเราก็เรียนให้ดีนะให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ถ้ารู้แจ่มแจ้งว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรก็เลือกปฏิบัติให้ถูกทิศถูกทาง ไม่ใช่บางคนก็คิดเอาเอง ต้องนั่งสมาธิถึงจะเกิดปัญญา นั่งสมาธิไม่ได้ทำให้เกิดปัญญานั่งสมาธิทำให้เกิดความสงบต่างหาก เจริญวิปัสสนาต่างหากถึงจะทำให้เกิดปัญญา แต่ว่าอยู่ๆเจริญวิปัสสนานะจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่สงบพอ มันก็ไม่เจริญปัญญาทำไม่ได้ ก็เกื้อกูลกันขึ้นมาแต่ไปหยุดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งนะไปรักษาศีลแล้วก็พอใจอยู่แค่นั้น ก็ใช้ไม่ได้ ไปทำสมาธิแล้วก็พอใจอยู่แค่นั้นก็ใช้ไม่ได้กุศลไม่ถึงพร้อม งั้นวันนี้หลวงพ่อก็เทศสั้นๆนะเทศหลายรอบแล้ววันนี้ พวกเราก็สำรวจตัวเองไป อกุศลใดยังไม่ละก็ละเสียกุศลใดยังไม่เจริญยังไม่ถึงพร้อมก็ทำให้มันถึงพร้อม มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะมีศีลสมาธิปัญญานี่เอง สอนทุกวันทุกวันว่าทำไงจะมีศีลทำไงมีสมาธิทำไงจะเกิดปัญญาสอนทุกวัน ใครยังจำไม่ได้ก็ไปฟังซีดีเอานะ ทุกวันนี้คนซึ่งภาวนานะ มากมายมหาศาลหลวงพ่อไปต่างจังหวัดนั้นบางที่นึกไม่ถึงเลย นึกไม่ถึงนะว่าคน ซึ่งอยู่ไกลๆเขาภาวนากันได้ขนาดนั้น เมื่อวันอาทิตย์ไปนครสวรรค์ประเทศนครสวรรค์ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยมันแยกธาตุแยกขันธ์กันได้เกลื่อนหมดเลย ทำได้ถึงขนาดนั้น กายส่วนกายจิตส่วนจิตเวทนาส่วนเวทนาสังขารส่วนสังขาร แยกได้ขนาดนั้น ถ้าลงมีจิตที่ตั้งมั่นมีสติระลึกรู้รูปรู้นาม รูปธรรม เช่นรูปหายใจออกรูปหายใจเข้านามธรรมเช่นความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลายหรือจิตก็เป็นตัวนามธรรม เกิดดับอยู่ทางทวารทั้งหก การที่เรามีจิตตั้งมั่นแล้วมีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมเรียกว่าเราเจริญสติปัฏฐานอยู่นะทำวิปัสสนากรรมฐาน เป็นสติปัฏฐานชนิดที่เป็นวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานมีเป็นสมถะก็มีไม่ใช่วิปัสสนาล้วนๆนะ สติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนาเนี่ยจิตต้องตั้งมั่นเห็นรูปนามมันทำงาน อะไรเกิดขึ้นในกายรู้สึกอะไรเกิดในจิตรู้สึก จะเห็นแต่ความเป็นไตรลักษณ์ รูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานามธรรมทั้งหลาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ดูกันแรมเดือนแรมปีเลย จนจิตมันยอมรับความจริงว่าจริงๆมันไม่มีตัวเรานะ ถ้ามันยอมได้ก็ได้พระโสดาบัน ยอมไม่ได้มันก็ยังไม่ได้ ไม่มีอะไรมากหรอก ต้องทำนะภาคเพียรเข้า ตราบใด ที่ยังมีผู้เจริญ วิปัสสนากรรมฐานท่านเรียกทำสติปัฏฐานอันนี้หมายถึงสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนานะ ตราบใดที่ยังมีคนเจริญสติปัฏฐานอยู่ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านจะเป็นคนประหลาดอะไรท่านไม่ใช่คนประหลาดอะไร ท่านเป็นคนฉลาด ท่านล้างความโง่ได้แล้ว ท่านเห็นความจริงนะว่าธาตุขันธ์นี้กายนี้ใจนี้นะตาหูจมูกลิ้นกาย นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย ธาตุทั้งหลายที่ประกอบกันเป็นตัวเรา เป็นแต่ทุกข์ล้วนๆเลยเป็นของหาสาระแก่นสารไม่ได้ ขันธ์ธาตุอายตนะท่านจะมองสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเป็นขันธ์ห้าก็ได้ เป็นธาตุ18ก็ได้เป็นอายตนะ6ก็ได้รวมความก็คือรูปธรรมกับนามธรรมที่มาประกอบกันเป็นตัวเรา มองเป็นอินทรีย์22ก็ได้นะ มองการทำงานความปรุงแต่งของความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาก็ได้เรียกเห็นปฏิจจสมุปบาท หรือเจริญปัญญาอยู่ในหลักของ อริยสัจสี่ให้รู้ทุกข์ ท่านทำอยู่อย่างนี้แหละเชิญท่านแจ้งขึ้นมา ว่ารูปนามขันธ์ห้าอายตนะ6ธาตุ18อินทรีย์22ปฏิจจสมุปบาท12อริยสัจสี่ มีแต่ทุกข์ มีแต่หาสาระแก่นสารไม่ได้ พอท่านเห็นความจริงแต่ไม่ต้องเห็นหมดทุกมุมนะ ถ้าคนไหนถนัดดูขันธ์ก็ดูเป็นขันธ์ไปคนไหนถนัดดูเป็นธาตุก็ดูเป็นธาตุคนไหนถนัดดูอายตนะก็ดูอายตนะไป พระพุทธเจ้าประทานธรรมะเอาไว้ให้มากมาย ท่านแจกแจงธรรมะเอาไว้เยอะเลยเพราะจริตนิสัยของคนแตกต่างกัน พวกชอบดูจิตนะให้ดูเป็นขันธ์ไป เพราะในขันธ์ห้าเนี่ยมีรูปธรรมหนึ่งมีนามธรรมทั้งสี่ แจกแจงขันธ์ออกไปในเชิงนามธรรมมาก คนไหนชอบดูรูปธรรมนะก็จำแนกออกเป็นอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นส่วนของรูปธรรมใจอันเดียวเป็นส่วนของนามธรรม คนไหนรู้สึกน้อยไปนะก็ดูเป็นธาตุ18มีรูปธรรมจำนวนมากนามธรรมจำนวนมากนะอินทรีย์22ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนามธรรม นะ ปฏิจจสมุปบาทมีทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม แยกออกไปตามจริตนิสัยของเรานะถ้าเราเป็นพวกคิดมากก็ดูเป็นขันธ์ห้าไป เห็นร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งเวทนาอยู่ส่วนหนึ่งสังขารอยู่ส่วนหนึ่งสัญญาอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ละส่วนแต่ละส่วนนั้นเมื่อแยกออกไปแล้วจะไม่มีตัวเรานะ ถ้าเมื่อไหร่เห็นว่าไม่มีตัวเราก็เป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่รู้ว่าสิ่งที่มีอยู่นั่นก็คือตัวทุกข์จะเป็นพระอรหันต์ ถ้าเห็นว่าไม่มีตัวเราก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าเห็นว่าสิ่งที่มีอยู่ที่ว่ามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเราในความเป็นจริงมันคือตัวทุกข์ เห็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงเห็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้นเห็นทุกข์เพราะมันบังคับไม่ได้ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะปล่อยวางความยึดถือธาตุขันธ์อายตนะ ปล่อยเองจิตเขาปล่อยของเขาเอง ธรรมะของพระเจ้านะอัศจรรย์สุดๆเลย ถ้าเราภาวนาจนเราเห็นทุกข์แจ่มแจ้งจิตจะปล่อยวางทุกข์ ก็ปล่อยวางขันธ์นั่นเองจิตกับขันธ์จะพลากออกจากกัน อย่างทุกวันนี้ ที่หลวงพ่อสอนพวกเราแยกธาตุแยกขันธ์รู้สึกไหมมันแยกได้เป็นคราวๆเราเห็นไหมร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งเห็นไหมมันแยกออกจากกัน เห็นไหมว่าสุขทุกข์กับจิตเป็นคนละอันกันสุขทุกข์กับกายเป็นคนละอันมันก็แยกใช่ไหม เห็นกุศลอกุศลโลภโกรธหลงกับจิตก็แยกออกจากกันใช่ไหมแต่ยังแยกจิตไม่ออก เราปล่อยได้สี่ขันธ์นะ เวลาดูไปเรื่อยค่อยๆดูไปนะมันเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆขึ้นมา ในภูมิธรรมของพระอนาคาเนี่ยปล่อยขันธ์อื่นไปหมดแล้วเหลือจิตดวงเดียวนี่แหละสงวนรักษาไว้อยู่เป็นติ่งเนื้ออยู่อันเดียวนี่เอง สติปัญญาแก่รอบลงมานะซักฟอกลงมาขยำขยี้ลงมานะ ที่ตัวผู้รู้นี่เอง จนเห็นแจ้งนะตัวจิตนี่ตัวทุกข์ ถ้าเห็นได้ถึงขนาดนั้นมันจะสลัดคืนจิตปล่อยจิตได้อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเลยที่จะปล่อยได้คือปล่อยจิตออกไป ปล่อยจิตไม่ใช่ปล่อยตามใจชอบนะปล่อยตามกิเลสแล้วบอกปล่อยจิตไปแล้วไม่ใช่นั้นหลงโลกไปแล้ว ปล่อยด้วยปัญญาอันยิ่งเลยเห็นแต่ทุกข์ล้วนๆนะเห็นแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของจิตนะบางท่านเห็นจิต ตัวผู้รู้ไม่เที่ยงก็ปล่อยบางท่านเห็นว่าตัวผู้รู้เป็นทุกข์ก็ปล่อยบางท่านเห็นเป็นตัวอนัตตาก็ปล่อย คำว่าไม่เที่ยงเป็นไงไม่เที่ยงหมายถึงของไม่เคยมีก็เกิดมีขึ้นมาเรียกว่าไม่เที่ยง ของที่เคยมีอยู่แล้วหายไปนี่เรียกว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นยังไงของที่กำลังมีอยู่เนี่ยถูกบีบคั้นอยู่นี่เรียกว่าเป็นทุกข์นะ ไม่ต้องดูยาว ดูเฉพาะหน้านี้เลยของที่กำลังมีอยู่นี่แหละถูกบีบคั้นอยู่ อนิจจังเนี่ยดูมันตั้งแต่เกิดจนมันหายไปจากหายไปจนมันมีขึ้นมา เห็นอนิจจังแต่ของที่กำลังมีอยู่นี่แหละถูกบีบคั้นอยู่เรียกว่าเป็นทุกข์ ของซึ่งไม่เคยมีเกิดมีของที่มีแล้วหายไป ไม่ใช่เราสั่ง มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นี่เราเห็นอนัตตานะเป็นความเห็นที่ประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆนะ แต่เห็นอันใดอันหนึ่งนะถ้าจิตมันยอมปล่อยมันก็ปล่อยแหละถ้ามันไม่ยอมปล่อยมันก็ต้องไปดูอันอื่นอีกมันดูของมันเองหรอก ตรงว่าจิตปล่อยวางจิตแล้วเนี่ย จิตกับธรรมะก็จะเป็นอันเดียวกันนะ จิตกับธรรมะที่บริสุทธิ์นะคือกับพระนิพพานนั้นจะกลืนเข้าด้วยกันแต่จิตไม่ใช่นิพพานนะเป็นสภาวะคนละอันกัน การที่จิตนั้นไม่ยึดถือสิ่งใดเลย ก็สัมผัสกับพระนิพพานเต็มที่เต็มภูมิสะอาดหมดจดอยู่ตรงนั้นเอง จะรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าท่านก็มาลงตรงนี้นะ พระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์ท่านก็มาลงอยู่ตรงนี้เองพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มาลงอยู่ที่นี่เอง ที่ความบริสุทธิ์หมดจดอันเดียวกันนี่เอง เป็นเนื้อเดียวกันเราไม่ต้องดิ้นรนไปหาพระพุทธเจ้าที่อื่นเลย อยู่กับเราทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ เทศยากไปไหม หน้าตาก็เก่าแก่แต่ละคนนะฟังมาเยอะแล้วเทศยากหน่อยไม่เป็นไร ใครไม่เคยมาเลยมีไหม มี1 2 3 คน เคยฟังซีดีไหมที่ไม่เคยมาคนไหนไม่เคยฟังซีดีไม่เคยอ่านหนังสือหลวงพ่อเลยมีไหม ไม่มีนะ ก็ดีแล้วล่ะ บางคนไม่เคยฟังเลยเรายังงงๆไปหลงอยู่ที่ไหนเนาะ ในวิทยุอะไรๆนะเยอะแยะเลย บางคนก็บอกว่าได้ฟังจากวิทยุโน้นวิทยุนี่พ่อบอกหลวงพ่อไม่รู้หรอกใครเข้าไปออกที่ไหน ดีออกทีวีออกอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ เท่านี้ก็พอนะ